วันนี้ซอจะพาไปชมสร้อยคอน้ำหนัก 1 บาท ที่แฟนเพจถามเข้ามานะคะสำหรับผู้หญิงนะว่าใส่ลายไหนสวยลายไหนจึ้งลายไหนทนนะคะซอคัดมาให้ชมนะคะ แบบเน้นตันเลยนะคะ แต่ว่าจะมี2ลายโปร่งนิดหน่อยที่สวยกำลังดีนะคะ มาแนะนำค่ะ เรามาดูกันที่ลายแรกนะคะ ลายนี้เขาเรียกว่าลายบิดตาม้า เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบตันนะคะ มีความสปริงทิ้งตัวดีงอได้ใส่นอนได้ไม่มีปัญหาค่ะ ลายที่2นะคะ ลายนี้ค่ะลายทับเมฆนะคะ เป็นงานสไตล์เลสแล้วมีทับนะคะ นิดนึงเป็นแบบใส่แบบแนบติดคอ ใส่นอนได้ไร้กังวลเช่นเดียวกันค่ะ และถ้าเป็นสไตล์สายฝอซอขอแนะนำลายนี้ค่ะ บิดนูนนะคะ บิดนูนหน้าเล็กๆ แนบกับลำคอตัวสร้อยขัดมันใส่แล้วแข็งแรง ใส่นอนติดคอได้เช่นเดียวกัน ลายต่อไปเป็นลายสไตล์เซียน แต่ว่ามีความทิ้งตัวดีมากนะคะ น้ำหนัก 1 บอนะคะ เหมาะมากสำหรับคนขาลุยแล้วอยากใส่นอนใส่ติดคอตลอด ขอแนะนำลายนี้เลยนะคะ ลายห่วงคู่ตันค่ะ ลายต่อไปนะคะ เป็นลายยืนหนึ่งนะคะ ยังไงสาวๆก็ชอบ เป็นงานสไตล์คล้ายๆเบนซ์แต่ว่าตันกว่าเบนซ์ข้างในไม่กลวงนะคะ เขาเรียกว่าลายสี่เสาตันนะคะ สี่ด้านจะเหมือนกันทั้งหมดเลย แอบเล่นไฟเบาๆนะคะ แข็งแรง ตัวสร้อยอาจจะไม่ได้ทิ้งตัวดีเท่ากับลายอื่น แต่มีความแน่นแบบ 10 10 10 เลยนะคะ ขอแนะนำลายนี้เหมือนกันสำหรับคนที่ชอบงานถักทอ ส่วนลายน้องใหม่นะคะ ขอแนะนำลายแทงโก้ค่ะแทงโก้นะคะจะเป็นงานกึ่งตันนะคะ ไม่โปร่งมากแล้วก็ไม่ตันมากนะคะ งานจะเป็นลักษณะห่วงแบบนี้ค่ะ นะคะ ตัวเรือนแข็งแรงนะคะ ใส่ติดคอได้นะคะ แต่ว่าถ้ากิจกรรมแน่นมากๆ ก็ขอแนะนำว่าให้ถอดนะคะ แต่ว่าตัวลายเขามีความแบบดีไซน์เก๋สวยนะ ไม่ซ้ำใครเพราะมีเฉพาะแค่ที่ร้านเราเท่านั้นค่ะ ลายต่อไปไดอาน่าค่ะ เป็นงานสายฝอที่แท้ทรูเห็นไหมโอ้โห เล่นแสงเล่นไฟมาก สาวๆ คนไหนนะที่อยากใส่แบบเนี่ยความสวยแบบแนบคอกำลังดีนะ เนี่ยลายไดอาน่าเป็นลายยอดฮิตเลยนะ ของสายฝอสาวฝอวัย teenage วัยแบบทุกวัยอะยังไงต้องใส่ลายนี้นะคะ แข็งแรงสวยนะ แนบคอใส่กับจี้สักอันนึงหรือว่าใส่เดี่ยวๆ ก็ดูติดแกรมมากๆค่ะ แล้วก็2ลายน้องใหม่นะคะ ที่มาให้เลือกทั้ง2สีเลย มีสีเป็นทองคำขาวและสีทองล้วน ตัวเรือนอยากให้ดูนิดนึงนะคะว่าโอ้โหเป็นไงคะ เล่นแสงเล่นไฟสุดๆนะคะ ตัวเรือนมันแบบว่าทำกรรมวิธีต้องทำด้วยเครื่องนะอันเนี้ยนะคะ แล้วก็ตัวสร้อยจะคล้ายๆกับงาน 18K นะคะ เป็นเครื่องนอกนะคะในการทำนะ ใส่แล้วขึ้นคอสุดๆ อันนี้แล้วแต่รสนิยมคนชอบแบบทองคำขาวหรือว่าคนชอบแบบทองล้วนนะคะ ก็เลือกได้เลยนะ น้ำหนัก 1 บาทนะคะ และก็ลายต่อไปอารมณ์แบบ2กษัตริย์นะคะ สไตล์แบบที่สาวๆยังไงก็ชอบเม็ดมะยม ยินตัน หรือเม็ดยา เม็ดลักบี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอแนะนำนะ ลายแรกอันนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะคะ เป็นงานแบบทองแท้ 96.5 แต่ผ่านการเลเซอร์บนผิวด้วยทองคำขาวแท้นะคะ ตัวเรือนนะคะ เป็นดีไซน์เก๋ๆแบบนี้เลย หลายคนอาจจะเจอลายพวกนี้เยอะ แต่ว่าลายนี้ไม่ค่อยได้มีเข้ามาบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้เข้ามาลองที่หน้าร้านดูนะคะ เพราะว่ามันสวยมาก ต่อไปเป็นลายโซ่กล่องที่มีการคั่นตุ้มนะคะ คั่นรอบๆคอเลยทำให้ตัวคอเนี่ย สง่าดูมีอะไรขึ้นมาอีก step หนึ่งอย่างที่บอกนะลายโซ่กล่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่กิจกรรมเยอะๆแน่นๆ ชอบตัวสร้อยแบบแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ค่ะ แข็งแรงมาก ยืดหยุ่นทิ้งตัวดีใส่ติดคอได้นะคะ ส่วนคนที่ชอบอารมณ์แบบ ใส่ทองแต่ดูไม่เหมือนทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนงาน 18K นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ 18K นะคะ ก็จะเป็นทั้งแบบเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ เม็ดทรงไข่เป็นเหมือนเม็ดตอร์ปิโด กับเม็ดแบบทรงไข่ยาวๆนะคะ สองอันนี้สวยมากเหมือนกันเล่นแสงเล่นไฟ อันนี้ต้องอยู่กับคอของแต่ละคนซ้อมองว่าแต่ละดีไซน์มันสวยคนละแบบ แต่อยู่ที่รูปลักษณ์ช่วงความยาวของคอของแต่ละคนเวลาใส่นะคะนะ อันนี้ก็สวยค่ะ เป็นที่นิยมทุกน้ำหนักเลยนะคะ Triple Moon Cut ของที่ร้านนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนลายนี้แหละนะ เหมือนเป็นเหมือนลายนี้ แต่ว่ามี 3 แถวนะคะ มี 3 แถวนะคะ อยู่ในเส้นเดียวกัน special เข้าไปอีกแบบ10 10 10 ไปเลยนะคะ ต่อไปถ้าคนชอบแบบ simple นะคะ เม็ดแบบนี้ค่ะ เม็ดมะยมต่อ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 กันนะคะ สีทองล้วน ก็เป็นอะไรที่แบบคลาสสิกอยู่แล้วนะคะ ใส่ได้ตลอดยาวๆเลยนะ แล้วก็ ที่ไงโซ่กล่องที่ซอบอกใส่ติดคอได้ มีให้เลือกทั้งสีทองคำขาวและสีทองล้วนนะคะ เป็นไซส์แบบสวมคอได้ด้วย แล้วก็มีไซส์สั้นด้วยนะคะ มาลองเช็คสต็อกหน้าร้านกันอีกทีหนึ่งนะ ห่วงแบบเนี่ยค่ะ ยืดหยุ่นดีมากนะคะ อย่างนี้เลยนะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็นลายน้องจีนะคะ น้องจีเล่นเป็นแบบ2สีนะคะ ทองคำขาวกับทองล้วนนะคะ ก็ดีไซน์เก๋เน้นสไตล์แบบสายแฟชั่นนะคะ คนไหนที่ชอบงานแฟชั่น ก็จัดได้เป็นงานตันอีกลายหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจ และทั้งหมดนี้ที่ซอให้ดูนี้คืองานน้ำหนัก 1 บาทที่ยอดนิยมและตันที่ซอคัดมาให้กับสาวๆค่ะ ขอแถมให้อีก2ลายนะคะ 2ลายนี้เป็นลายแบบ สวยแต่ไม่ตันนะ ไม่ได้ตันมาก แต่เป็นลายที่มันมี detail ที่ว่าใส่แบบโอเคอะติดคอได้ ลายนี้ก็เป็นเกลียวนะคะ ลายนี้เขาเรียกว่าโปเตก้านะ ขอแนะนำเหมือนกัน 2 ลายยอดนิยมของที่ร้านที่ใส่แล้วจึ้งมาก ยังมีให้เลือกอีกมากกว่า100กว่าแบบนะ ที่หน้าร้านสำหรับน้ำหนัก 1 บาททั้งชายและหญิง เชิญเข้ามาชมได้เลยนะคะ ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงค่ะ